เลือกซอฟท์บอกยังไงให้ปัง ลองไปดูซอฟท์บอกรุ่นนิยมทั้ง 3 รุ่นว่าเหมาะกับงานแบบไหนบ้าง Rectangle Softbox แบ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีขอบเขตการกระจายแสงที่ชัดเจนเสมอกัน เมื่อเทียบกับแบบอื่นๆ contrast สูง เน้นรายละเอียดได้ดี ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมาะกับการถ่ายรูป portrait ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า วัตถุทรงยาว Parabolic Softbox ควบคุมทิศทางแสงได้ดี ความเข้มของแสงลดลงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับ Rectangle Softbox มีรายละเอียดแสงที่นุ่มกว่า และไม่ทำให้พื้นหลังสว่างมาก สร้างแสงสะท้อนในตาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ให้แสงต่อเนื่องที่กระจายแสงได้กว้าง Lantern Softbox กระจายแสงได้ดี มีรัศมีกว้างกว่าทรงอื่นๆที่ 180 องศา การไล่แสงนุ่มนวล มีความต่อเนื่องลดเงาแสงตกกระทบ เหมาะสำหรับการถ่ายทำพื้นที่กว้าง การสัมภาษณ์ การถ่ายวิดีโอที่ต้องมีการเคลื่อนไหวของแบบจากจุดแรกไปยังอีกจุดหนึ่ง ซอฟท์บอกแต่ละแบบมีการกระจายแสงที่ไม่เหมือนกัน ก็ลองนำไปปรับกับงานของคุณให้ปังขึ้นได้เลยนะคะ